สวัสดีชาวราศีพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 10 กรกฎาคม คุณได้ราชินีถือคทาเขาได้ The Fool กลับหัวนะคะ ก็วันนี้นะคะ คุณพิจิกมี passion นะคะ สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆ รอบๆตัวได้ดีนะคะ อารมณ์ดีแหละนะไพ่ราชินีนะคะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำในสิ่งนั้นด้วย ส่วนเรื่องความสัมพันธ์มองว่าในส่วนตัวของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ได้คิดมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันอยู่ตัวแล้วนะคะ มีทิศทางอะไรที่มันชัดเจน ส่วนตัวเขาเป็นไพ่ The Fool ขึ้นมากลับหัวตรงนี้ น่าจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจเรื่องอะไรบางอย่างนะ ที่จะต้องลงมือทำนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นเรื่องรอบๆตัวเขานะคะ ตรงนี้ถ้าพูดคุยกันก็จะเข้าใจกันได้นะ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกความรักเนี่ย ก็ควรจะคุยกันนะคะ เขาจะได้มั่นใจนะคะ พลังงาน is up to you ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณค่ะ คุณดลบันดาลทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จได้ไพ่ wedding นะคะ คุณสองคนมีความเป็นคู่กันนะคะ ไม่ต้อง worry เรื่องของความสัมพันธ์นะ